สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกุม ผู้ที่เกิดราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคมนั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกุมนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกุมครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2565 นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นผมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีกุมนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับผู้ที่เกิดราศีกุมก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาของท่าน ในช่วงของครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้น เรามาดูไพ่ในเซตนี้กันบ้างนะครับ ว่ามีไพ่ใบใดที่เป็นไฮไลท์ใบสำคัญกันบ้างนะครับ มีไพ่ใบนี้ครับผมนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงของครึ่งแรกเดือนพฤศจิกายนนั้น ดวงชะตาของท่านจะมีโชคมีลาภมีลาภลอยนะครับดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะถูกหวย มีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ไพ่ Wheel of Fortune นะครับผมนี่คือไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยนั่นเองนะครับไพ่ Wheel of Fortune คล้ายๆกับว่าเป็นไพ่ดวงชะตาฟ้าหลังฝน หลังจากที่เมฆหมอกต่างๆนั้นผ่านพ้นไป สิ่งดีๆโชคลาภต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน ดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้าน ได้ที่ดิน มีโอกาสที่จะได้มรดก มีโอกาสที่จะได้เงินสดก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆครับ นอกจากนั้นท่านยังมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะดีมากๆเฮงมากๆ ปังมากๆเลยนะครับ นี่คือไพ่แห่งดวงอภิมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับ ชาวราศีกุมครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามาก้อนใหญ่มากๆเนี่ยจะจริงหรือไม่นะครับ ขอให้ท่านนั้นติดตามชมคลิปนี้ให้จบคลิปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เราจะไปเริ่มต้นที่ไพ่ใบแรก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นี่คือไพ่สี่ไม้เท้านั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ของรูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซี ก็หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเอง นั่นหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกุมเนี่ยถ้าทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา มีโอกาสที่จะอยู่ได้นานนะครับ 10 ปี 15 ปีนี้สบายเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าโอกาสที่ท่านนั้นจะเติบโตเติบใหญ่ในหน้าที่การงานนั้นก็มีน้อยนั่นเองนะครับ ดังนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมนี่นะฮะถ้าหากว่าออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านั่นเอง เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้านั้นหมายถึงธุรกิจส่วนตัว แต่ว่าเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อมนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองอาจจะทำคนเดียว หรือว่ามีหุ้นนะครับก็ไม่ควรเกิน 3 หุ้น หากรวมกับตัวท่าน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ พูดง่ายๆก็คือว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้น เป็นดวงที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะครับ ต้องบอกในลักษณะแบบนั้นเลยครับ คราวนี้เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งบทสรุปกันบ้างนะครับผม นี่คือไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบนั้นหมายความว่า เป็นดวงชะตาที่มีความสนใจแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ เป็นคนหัวก้าวหน้า เป็นคนหัวสมัยใหม่นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีแนวคิดวิธีคิดที่อาจจะไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับ ไพ่สองดาบนั้นยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมนี่นะครับในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายน ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารนะครับผมกับคนแดนไกล กับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่อาจจะติดต่อสื่อสารกัน ผ่านทางด้านของเทคโนโลยีใหม่ๆ ผ่านทางโลกออนไลน์ ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่สองดาบยังหมายความว่า ผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นตัวท่านนะครับผมถ้าว่าทำธุรกิจที่ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยจะดีมากๆนั่นเองนะครับ บางท่านนั้นอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะฮะที่ขายของผ่านสื่อออนไลน์ มีการไลฟ์สดขาย ตัวท่านเองนั้นก็จะมีลูกค้าเข้ามาติดตามเพิ่มมากขึ้น จะมียอด F ยอดซื้อสินค้าเยอะมากขึ้นนั่นเองในช่วงของเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ผู้ที่เกิดราศีกุมนะครับผมที่มีอาชีพเป็นยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้นะฮะที่ผลิตคอนเทนต์หรือว่าทำคลิปต่างๆนะครับออกทางช่องทางของ YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ตามแต่ ช่องของท่านเองนั้นจะมียอดวิวเพิ่มมากขึ้น มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และไม่แน่นะฮะอาจจะมีคลิปบางคลิปของท่านนั้น กลายเป็นคลิปไวรัลก็หมายความว่าคลิปของท่านนั้นจะมีคนเข้าไปดูเยอะแยะมากมาย เพียงในช่วงระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงในลักษณะแบบนี้ จะทำให้ตัวท่านเองนั้น กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง เพียงในชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองนะครับผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะและนอกจากนั้นไพ่สองดาบนั้นยังหมายความว่าในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนผู้ที่เกิดราศีกุมนั้น อาจจะมีความสนใจเกี่ยวกับทางด้านของความบันเทิงต่างๆนะฮะจากช่องทางของสื่อออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะติดตามเกี่ยวกับทางด้านของเรื่องต่างๆ ที่อยู่ในหน้าข่าวสาร หรือว่าจะเป็นพวก YouTube TikTok อะไรต่างๆ ตัวท่านเองนั้นจะมีเวลาให้กับกิจกรรมเหล่านี้ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนั่นเอง แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังแล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกด้วยนะครับไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเสียการเสียงานแล้วก็เสียเวลาล่ำเวลาเรียนได้นั่นเองนะครับฉะนั้นฝากด้วยก็แล้วกันสำหรับความหมายของไพ่2ดาบนั่นเองครับ คราวนี้นะครับผมเราจะมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 กันบ้างนี่คือไพ่ Eight of Pentacles ไพ่ Eight of Pentacles ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกุมนี่นะครับผมถ้าหากว่าทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวกับพวกเครื่องประดับทั้งหลายนั้นค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิวเวลรี่เรื่องของทองเพชรพลอยต่างๆเหล่านี้หรือแม้กระทั่งการขายพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบนะครับยอดขายของท่านจะดีขึ้นมากๆเลยในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนจะมีผลกำไรให้กับท่านเป็นเงินค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนั่นเองนะครับคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 กันบ้างนี่คือไพ่ Eight of Cups นะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นตัวท่านมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองจัดงานเลี้ยงอะไรสำคัญสำคัญหรือว่ามีโอกาสที่จะสังสรรค์กันในหมู่ญาติมิตรในหมู่ญาติพี่น้องของท่านอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอาจจะมีการรวมญาติสำคัญสำคัญทานข้าวด้วยกันสังสรรค์ด้วยกันหรือแม้กระทั่งบางท่านนั้นอาจจะมีโอกาสได้จัดงานขึ้นบ้านใหม่ก็จะมีการเชิญแขกเรือค่อนข้างจำนวนมากนะครับเชิญญาติมิตรของท่านมาร่วมในงานนี้อย่างนั้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Eight of Cups นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นั้นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมท่านใดนะครับในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะเจอปัญหาหนักๆในชีวิตมากมายนะครับเหมือนกับชีวิตของท่านนั้นกำลังโดนพายุกระหน่ำนั่นเองนะครับหลังจากที่เมฆหมอกต่างๆผ่านไปบอกได้เลยนะครับว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้ที่เกิดราศีกุมอย่างแน่นอนเลยนะครับผมไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามานั่นเองนะครับโชคลาภของท่านนี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องของบ้านแม้กระทั่งได้มรดกนะครับหลายๆท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มากๆไพ่ Wheel of Fortune นั้นเป็นดวงชะตาฟ้าหลังฝนนั่นเองนะครับสิ่งดีๆโชคลาภใหญ่ๆจะมาถึงตัวชาวราศีกุมอย่างแน่นอนในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ คราวนี้เราไปดูดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกุมกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างจริงๆแล้วถ้าหากว่าท่านดูไพ่ทุกใบนี้นะครับท่านจะพบว่ามีไพ่เหรียญเยอะมากๆเลยนะครับจากไพ่ทั้งหมด10ใบท่านมีไพ่เกี่ยวกับการเงินคือไพ่เหรียญนี่นะฮะทั้งหมด5ใบด้วยกันก็คือตั้งแต่ไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญมีไพ่4เหรียญมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญมีไพ่8เหรียญแล้วก็ยังมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญผมถือว่าดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นเด่นมากๆเลยนะครับผมเริ่มจากไพ่ Queen of Pentacles หน่อยก็แล้วกันนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นตัวท่านเองเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นนักบริหารจัดการชั้นเลิศจริงๆนะครับ ดวงการงานของท่านโดยเฉพาะยิ่งท่านที่มีการงานที่อยู่ในตำแหน่งสูงนี่บอกได้เลยนะครับว่าท่านจะหาเงินได้เยอะการงานของท่านนั้นมีความมั่นคงมากๆหรือแม้กระทั่งนะครับบางท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการร้านค้าอยู่แล้วนี่ชาวราศีกุมตัวท่านเองนะครับผมจะสามารถต่อยอดธุรกิจต่อเงินของท่านนั้นออกมาได้เยอะมากๆเลยนะครับรายได้ต่างๆของท่านจะเยอะจริงๆแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆตามมาด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะมีการลงทุนเพิ่มหรือไม่บางท่านนี่นะครับผมอาจจะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปซื้อข้าวของเพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิตของตัวเองก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ Queen of Pentacles แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเป็นนักบริหารจัดการเกี่ยวกับการเงินได้ดีมากๆเลยนะครับผมคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 กันบ้างนี่คือไพ่สี่เหรียญไพ่ใบนี้กำลังจะบอกผู้ที่เกิดราศีกุมว่าแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ว่าการใช้จ่ายการเงินของท่านในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนยังคงจะต้องระมัดระวังยังคงจะต้องพิจารณาให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะจ่ายอะไรออกไปต่างๆแล้วก็ยังรวมไปถึงการลงทุนด้วยนะครับการลงทุนของท่านนั้นมีความเสี่ยงพอสมควรนั่นเองดังนั้นท่านจะลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับผมพยายามศึกษาให้ดีนะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนแม้ว่าท่านนั้นจะมีโชคมีลาภได้เงินทองก้อนใหญ่เข้ามาอย่าเพิ่งนำไปลงทุนขอให้ผ่านในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนไปก่อนนั่นเองนะครับไพ่สี่เหรียญนั้นยังหมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีคนมาหยิบยืมเงินนั่นเองอาจจะเป็นคนใกล้ตัวญาติพี่น้องแต่ให้ระมัดระวังให้ดีด้วยนะครับว่าเขาหยิบยืมไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่นำมาคืนตามที่สัญญากันไว้นะครับผมให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะไม่ได้เงินเหล่านี้คืนมาเลยหรือว่ากว่าจะได้คืนเนี่ยต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตในลักษณะแบบนั้นก็ได้สำหรับความหมายของไพ่สี่เหรียญนะครับ ส่วนไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภมีโชคที่จะได้ของขวัญที่เป็นของที่มีมูลค่านะครับอาจจะมีการเซอร์ไพรส์จากคนที่ท่านรักจากคนที่รักท่านหรือว่าญาติผู้ใหญ่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นต้องบอกได้เลยนะครับว่านี่คือไพ่โชคลาภนั่นเองนะครับคนที่จะมีลาภลอยคนที่จะถูกหวยคนที่จะถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่ Eight of Pentacles ถ้าถามว่าถ้ามีโชคมีลาภแล้วจะได้เงินก้อนใหญ่ขนาดไหนตัวท่านเองมีไพ่การเงินใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นไพ่8เหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีดังนั้นชาวราศีกุมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเงินแสนเลยนะครับให้พูดถึงเงินล้านให้พูดถึงเงินหลายๆสิบล้านเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคใหญ่มากๆในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ คราวนี้ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 กันบ้าง นี่คือไพ่8เหรียญนะครับผมไพ่8เหรียญนั้นหมายถึงการลงทุน การลงทุนในหุ้น การลงทุนในทอง การลงทุนในพวกเหรียญต่างๆ หรือแม้กระทั่งการลงทุนในการเก็งค่าเงินพวกนี้นะครับ ชาวราศีกุมนั้นจะมีโชคใหญ่ ได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับมานั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถือว่าเด็ดมากๆเลยนะฮะถ้าชาวราศีกุมอยากทราบว่าดวงชะตาของท่านนั้น จะมีโชคในการเล่นหุ้นหรือไม่ ถ้ามีไพ่8เหรียญขึ้นมาแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคด้านนี้มากๆนั่นเองนะครับผมผู้ที่เกิดราศีกุมและไพ่8เหรียญนั้นก็ถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่เลยนะครับไม่ใช่ไพ่เล็กๆนะฮะดังนั้นการเงินในการลงทุนของท่านนั้น จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นรอรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องพูดถึงเงินหลักแสนนะครับให้พูดถึงเงินหลักล้านแล้วก็หลายๆ10ล้านนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น6ล้าน12ล้าน24ล้านหรือว่า30ล้านนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ King of Pentacles นั่นเองขออนุญาตทำความเข้าใจกับผู้ที่เกิดราศีกุมสักนิดหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเช่นการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นี่นะครับผมจริงอยู่ว่าตัวท่านเองนั้นเกิดราศีกุมเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคชะตาเหมือนกันสิ่งเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะครับบางท่านนั้นมีโชคก้อนใหญ่แต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะไม่มีโชคใหญ่บางท่านนั้นอาจจะไม่มีโชคในการเสี่ยงดวงแต่ว่าจะไปมีโชคด้านอื่นในลักษณะแบบนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะเกิดราศีกุมเหมือนกันแต่ว่าดวงชะตาของคนเรานั้นมีปลีกย่อยอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นรายละเอียดย่อยเข้าไปเนี่ยดังนั้นดวงชะตาของท่านอาจจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับผู้ที่เกิดราศีกุมในเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับคราวนี้เราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกุมกันบ้างถ้าเป็นไพ่ Eight of Cups ก็หมายความว่าดวงความรักในครอบครัวของท่านนั้นจะดีมากๆนะครับในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสที่จะจัดเลี้ยงฉลองในหมู่ญาติมิตรของท่านนะครับผมหรือว่าอาจจะมีกิจกรรมสำคัญใดๆที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้นะครับผมไพ่ใบนี้ไพ่ Eight of Cups นั้นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ต้องบอกเลยนะครับว่าบางทีบางท่านนั้นคบกันไม่ได้แต่งงานกันนะครับผมแต่ว่าซื้อบ้านซื้อคอนโดแล้วย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเลยในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่ Eight of Cups นั้นก็ยังหมายความว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะจัดงานขึ้นบ้านใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่สองดาบไพ่สองดาบนั้นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคู่รักชาวราศีกุมอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยหน่อยนะครับผมในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกาเนื่องจากว่ามีมุมมองอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกันนั่นเองมีปัญหาจุกจิกคุยกันได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีปากมีเสียงกันแต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะมีการเลิกรากันนะครับแค่อาจจะโกรธกันงอนกันชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ และไพ่ใบนี้ก็ยังหมายถึงว่าบางทีชาวราศีกุมกับคนรักกับแฟนนั้นอาจจะอยู่ไกลกันอาจจะติดต่อสื่อสารกันผ่านทางสื่อออนไลน์ผ่านทางเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่8ถ้วยไพ่8ถ้วยนั้นถ้าเป็นความรักก็หมายความว่าเป็นเรื่องของอาภัพรักนั่นเองบางทีชาวราศีกุมบางท่านนี่มีบุคลิกหน้าตาดีการงานดีฐานะดีแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวท่านเองนั้นมีความเพียบพร้อมมากๆนี่นะฮะคนอื่นๆเขาก็เลยคิดว่าตัวท่านเองนั้นน่าจะมีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วก็เลยไม่กล้าเข้ามานั่นเองหรือว่าบางทีตัวท่านเองนั้นมีฐานะที่ดีมีการงานที่ดีก็เลยไม่มีคนที่จะกล้าเข้ามาจีบท่านในลักษณะแบบนี้ก็เลยยังโสดอยู่ประมาณนั้นก็ได้หรือว่าบางทีนะครับไพ่8ถ้วยนั้นอาจจะหมายถึงว่าบางทีคู่รักของชาวราศีกุมนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับผมอาจจะอยู่กันคนละที่เนื่องจากว่าภารกิจการงานของท่านนั่นเองนะครับทำให้ท่านนั้นต้องห่างไกลกันบางท่านนั้นมีคู่มีแฟนอยู่ต่างจังหวัดนานๆทีก็จะได้เจอกันนะครับหรือว่ามีคู่มีแฟนอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ หรือในบางกรณีนะครับผมไพ่8ถ้วยนั้นอาจจะหมายถึงว่าคู่รักชาวราศีกุมบางคู่นี่นะครับผมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็เลยห่างๆกันไปในช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ติดต่อกันอะไรประมาณนี้นะครับชาวราศีกุมบางท่านนั้นอาจจะผ่านในช่วงของความรักที่ไม่ดีมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่เปิดรับใครนั่นเองนะฮะอยากจะอยู่ตัวคนเดียวมากกว่านั่นเองนะครับหรือไม่บางท่านนั้นตอนนี้งานมันเยอะมากนะครับยุ่งมากก็เลยไปโฟกัสที่เรื่องเกี่ยวกับการงานเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินมากกว่าก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่8ถ้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีกุมทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ